คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ถึงแม้อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เขายังคงมีใจ และมองคุณในด้านดีเสมอ เอามาเช็คพลังงานกันดูเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาใบแรกค่ะ love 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 ก็รักนั่นแหละ ยังรัก ยังคิดถึง บางคนก็แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะคะ บางคนอาจจะแอบเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงห่วง อย่างเงียบเงียบ อย่างห่วง อย่างห่วงใยด้วยแหละนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ก็บอกสิจ๊ะ อืม นี่ไง ยังคงมีใจหรือหัวใจที่ถืออยู่ตรงเนี้ย ยังคงมีให้กับคุณอยู่เสมอเนาะ บางคนติดเป็นคนขี้อายนะคะ ปากหนักปากแข็งด้วยป่ะเนี่ย เออ ก็เลยแบบอาจจะมีมาดมีฟอร์มเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหรือเปล่านะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออกหรอก ถึงแม้กระนั้นก็ตาม ถึงแม้คุณกับเขาอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แต่เขายังคงมองคุณในด้านดี และยังอยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเคลื่อนตัวไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีที่สวยสดงดงาม บางคนถ้าไกลกัน ด้วยระยะทางเหมือนเขาอยากจะเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณ เดินทางเข้ามาหาคุณข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามานะคะ หรือไม่งั้นก็คือไม่ได้ไกลอะไรกันหรอกค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเขาว่ามันเดินทางไปข้างหน้าด้วยกันได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะผ่านเรื่องราวกันมาเยอะต่างคนต่างได้ศึกษาเรียนรู้กันมานะคะ มากพอดูนะคะ แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าคุณนี่แหละนะคะ มีความเป็นคนที่ใช่ คือคุณอาจจะรู้กันในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านที่น่ารักหรือไม่น่ารักของกันและกันนะคะ แต่ถึงแม้มันจะมีด้านไม่น่ารัก แต่เขาก็รู้ว่าโอเค ภายใต้การกระทำนั้นนะคะ เพราะอะไรยังไง มันก็เลยมีความเข้าใจกัน เหมือนที่เขาเองก็รู้นะคะ หรือคิดเอาเองว่าคุณเข้าใจเขาหรือเปล่า ในเมื่อเราศึกษากันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณเป็นพลังใจของเขานะคะ เป็นแรงผลักดันให้กับเขา หรือบางทีอะตอนนี้ใครบางคนอาจจะเหนื่อย หรืออาจจะโอ้ยมีความเครียดอะไรหลายๆอย่างเรื่องงานบางคนก็ทดท้อห่อเหี่ยวนะคะ เหนื่อย แต่ว่าเมื่อคิดถึงแล้ว เมื่อคิดถึงคุณอะมันมีแบบพลังหรือมีแรงผลักดันหรือมันแบบได้รับพลังงานดีๆ คุณอาจจะเป็นแบตเตอรี่ charger เลยให้เขาเหมือนกันนะ เออ คุณอาจจะคอยแบบเป็นกำลังใจให้กับเขาสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วแบบเหมือนเขาก็รู้สึกว่า อืม มีกำลังใจละฮึบละขึ้นมาละอะไรเงี้ยนะคะเออ ถึงแม้นะคะไม่เข้าใจกันบ้าง แต่มันก็เป็นเหมือนแบบบ้านที่อบอุ่นนะคะบ้านของหัวใจ บ้านของกันและกัน ใครบางคนถ้าอาจจะยังไม่เคย รู้จักครอบครัวคุณ รู้จักบ้านคุณนะคะเขาอาจจะอยากมาหาครอบครัวคุณบ้านช่องห้องหอคุณนะคะ รู้จักวงวานหวานเครือของคุณนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเหมือนฟีลแบบคนรักเก่า เขาอยากจะกลับคืนรัง รังที่แสนอบอุ่นที่เคยอบอุ้มกันและกันนะคะ บางคนอาจจะอยากสร้างบ้านสร้างครอบครัวกับคุณเนาะอืมเขารู้สึกว่าไม่ไหวละเร็วๆเนี้ยเขาอยากจะมาหาอยากจะมาใกล้นะคะ เพราะว่าอาจบางคนอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วแบบมันคิดถึงอ่ะเออนะคะ พอยิ่งห่างยิ่งไกลยิ่งไม่เข้าใจแล้วมีเรื่องไม่เข้าใจกันแล้วมันมีความคำว่าสะเทือน จริงๆไม่อยากให้มีเรื่องราวไม่เข้าใจกันอีกละ ไม่อยากให้มีดราม่าบางคนก็อาจจะมีน้อยเนื้อต่ำใจมีเสียน้ำตรงน้ำตาบ้าง แต่เหมือนเขาไม่อยากให้เรื่องราวของเราสองคนเนี่ยต้องไปอยู่ในจุดที่แบบเราไม่เข้าใจกันจนถึงขั้นทะเลาะหรืออาจจะมีเรื่องเสียใจกันอะเหมือนแบบอยากจะมาทำให้ดีขึ้นหรือรู้สึกว่ามันพอละกับความที่ไม่เข้าใจกัน อยากจะมาแบบได้อยู่ใกล้กันและกลับมามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันละนะคะ บางคนก็เสียน้ำตามาเยอะแล้วเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ มันเขาอยากจะเป็นคนที่อยู่กับคุณในยามที่ไม่ว่าจะเป็นยามสุขหรือยามทุกข์ด้วยนะ เออ นะคะ อยากจะเป็นคนคอยเช็ดน้ำตาให้คุณเวลาที่คุณอินซีรีส์หรือเปล่า อ้าว ช็อตฟีล เออ นะคะ คุณเป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น เป็นกำลังใจดีๆให้กับเขาด้วยแหละ นะคะ อืม และเขาอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ อะไรก็อาจจะทื่อๆนะคะ แต่ในความทื่อในความพูดไม่เก่งอะนะคะ แต่มันก็แบบมีความรู้สึกจากใจจริงๆอะที่เขามอบให้กับคุณนะคะ อีกในหนึ่งคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบโห คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนเขาเรียกว่าไงนะ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ <coughs> หวือหวาอะไรมากมาย คุณอาจจะเป็นคนที่ชิลๆสบายๆนะคะ แต่นี่แหละคือความ easy simple นะคะ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆน่ะที่เขาอยากจะใกล้หรืออยากจะอยู่กับคุณ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรหวือหวาเลยนะคะในชีวิตนะคะ แค่คนที่รู้ใจกัน แค่คนที่มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ มีใจดีๆให้แก่กันและกันชีวิตอาจจะไม่ต้องหวือหวาเรียบง่าย แต่มันคือความสุขที่แท้จริงของเขา และเขาอยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะก็อาจจะมีบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ เออน่าเข้าใกล้ด้วยเนาะ Every time I've been in the presence of us, I almost die thinking of you. เขาบอกว่า เวลาที่เขาไปในสถานที่ที่เคยไปด้วยกันเนี่ย บางคนนะ คุณอาจจะออกมาจากจุดเดิมแล้วเขายังอยู่ในพื้นที่ความทรงจำเดิมๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะคะนะคะเขารู้สึกว่าไปที่เก่าๆแล้วคิดถึงคุณ บางคนก็คิดถึงใจจะขาด หรือบางคนก็อาจจะแบบดูเรื่องราวเก่าๆแชทเก่าๆหรือฟีดอะไรที่แบบบทสนทนาที่คุณกับเขาเคยคุยกันอะมันมีการคิดถึงจับใจนะคะอุ้ยอะไรติดคอ <coughs> มีพลังงานใครคิดถึงจับใจวะเนี่ย โปรจักกะไม่อนุญาตให้พูดหรอ I deeply regret for what I done นะคะเขารู้สึกเสียใจนะกับสิ่งที่เคยแบบทำไว้ไม่น่ารักกับคุณนะคะ ในนี้ต้องมีคนที่แบบ คิดถึงจับใจแล้วก็เสียใจแน่เลยอ่ะเหมือน โปรจักระไม่ค่อยอยากจะให้พูดอะไรเท่าไหร่ใดๆก็แล้วแต่ไปสุดท้ายแล้วเนาะ I wanna share my life with you นะคะ เออเขาอยากจะมาใช้เวลากับคุณนะคะ อยากจะมาแบ่งปันช่วงเวลาดีๆร่วมกันจังเลยเนาะ บางคนก็มีหลายเรื่องอยากจะเล่าสู่กันฟังด้วยแหละนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้ตามที่แปะพิกัดไว้ให้นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ